N Y Journey วันนี้เราจะไปกันที่ชายหาดที่สวยที่สุดในโลกนะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยตามไปค่ะ
เราต้องรอนะ
เราถึงแล้ว กล้องหน้าบานมาก วิดีโอเหรอ อ่ะฮะ ตอนมาไม่มีฝนเลย แล้วเราจะไปกันที่นะคะ เกาะกระดานจังหวัดตรัง ที่เขาบอกว่าเป็นหาดที่สวยที่สุดในโลก ในปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอย่างนั้นไหม ขอให้เราไม่เจอมรสุมนะคะ เราซื้อตั๋วที่สนามบินเลยนะคะ จะเป็นการนั่งรถต่อเรือไปที่ท่าเรือควนตุ้งกู ตอนนี้ เก้าโมงครึ่ง เราเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก่อนจะขึ้นรถ เราเลยไปเดินไปกินติ่มซำแม่บุญลาภกันค่ะ มาแบบไม่วางแผน
เลย
ก็ไปดู
วางแผนเต็ม iPad เลย แต่ทำตามไม่ได้สักข้อ
ไม่ได้ทำตามเลย สุดท้ายเราซื้อตั๋ว ขึ้นรถเพื่อไปต่อเรือที่ท่าเรือ ตวงตวง
ตรงกลตำ
ตวง
ตรงกันตำ ตรง
สรุปว่าจบด้วยกู
กู
กวนตุ้งกูหรือเปล่า
กวนตุงกำอะไรไม่
กวนตุ้งกู
กวงกันตำ
โอเค เดี๋ยวค่อยไปรีวิว ขอเอาไปกินก่อน
ร้านนี้หรอ
ติ่มซำแม่บุญป้าบุญลาภ พี่กินอะไร กินติ่มซำ
ติ่มซำ
สำหรับมื้อนี้เราหมดไปแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทค่ะ เรามาถึงท่าเทียบเรือควนตุ้งกูแล้ว เรา เรียกรถจากสนามบินเลยอะค่ะ คนละ หกร้อยห้าสิบบาท นั่งรถมาที่ท่าเรือแล้วก็ต่อเรือเลยไปถึงเกาะกระดานเลย ไป เป็นแบบนี้ เราเดินไปตามทางนะคะ เหมือนเราอยู่ ป่าชายเลน
อยู่พระรามสอง
เออ นี่เราอยู่พระรามสองปะเนี่ย นั่งรถนานนะ แวะซื้อน้ำซื้อขนมไปก่อนข้ามเรือได้นะคะ วิธีดูว่าฝนจะตกหรือไม่ตก มนทีบอกว่าถ้ามันเป็นหมอกหมอกมันจะไม่ตก
อันนี้ไม่ใช่ภาษาใต้ละ
แล้วมันเป็นภาษาอะไร
ภาษาโรงพยาบาลศรีธัญญา
โรงพยาบาลศรีธัญญาต้องเข้าแล้ว
เหมือนเอามาปล่อยของ ใช่
โอ้ยน้ำใสมากกิ๊ก
แล้วเราไปไงนะ
เราโชคดีมากนะคะ เพราะเมื่อวานก่อนเราจะมาวันนี้อะฝนตก แล้ววันนี้เราไม่เจอฝน เย้ ถึงแล้ว มาลิรีสอร์ท ห้องพักติดทะเลเลย โอเค โอเค โอเค
บีบของ
ไม่รู้ว่าคุ้มกับค่าใช้จ่ายหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้จ่าย
หายใจ
ว้า
ว้าว
ว โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปอุทยานเล่นน้ำ แต่ตอนนี้ขอพักก่อน
ไปคนเดียวนะ
บาย ใครต้องการความสงบนะคะ เป็นส่วนตัวเราแนะนำที่นี่เลยค่ะ ชายหาดติดหน้าที่พักเลยนะคะ ปูเสฉวน น่ารัก เราเดินมาแล้วเราตกใจกับสิ่งนี้
อะไร
ปลา ปลาจริงๆ
ปลาอะไร
เยอะมาก
นิกซูม นิกซูมไปเห็นตัวมันดิ โอ้ยขนลุก โอ้ยขนลุกเว้ย ทำไมเขาชอบ
เขากลับไปรวมฝูงกับเพื่อน
ปลาอะไรอ่ะ
ความธรรมชาติมากมาย งู งูจริงๆนะ มันซ่อนตัว เราเดินใกล้จะถึงอุทยานแล้ว หรือเปล่า ป่ะ ระหว่างทางเราก็เจอสิงสาราสัตว์มากมาย
ไม่ใช่สิงสาราสัตว์
ปับ ปับ ปู เสฉวนปูลม
เออ
งู ฝูงปลา ว้าว อันนี้พี่โอน่าจะเก็บไปกินได้
อาหารทะเล
นี่อาหารทะเล
นี่บ้านเขาก็ดี
ปูเสฉวนเยอะมาก ลันลา
เฮ้ยรอบหน้ามานอน
นี่ไงปูเสฉวนอีกแล้ว
รอบหน้ามานอนนี่ก็ได้กระดานปีก หาดสวย
แต่ว่ามีเศษซากปะการัง
ใช่ก็
เยอะเนาะ
ก็เขาบอกว่าปะการังมันเสีย อาจจะเป็น
โห ตรงนี้สวยมาก
โอ้ตรงนี้สวยมาก The best of Thailand
ตอนนี้เราอยู่ที่
อันนี้เรามาทำ
อุทยานแห่งชาติเจ้าไหม มาปั๊มตาอุทยาน เราได้ใบเสร็จแตรง
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ธรรมชาติมาก ว้าว แวะกินข้าวที่
กระดานบีด
กระดานบีชรีสอร์ทนี่ กะเพราทะเล ไม่ใช่สิ ที่สั่งกะเพราปลาหมึก มาจานนี้
ว่าจานนี้ไม่มีผัก
สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล ดูน่ากินกว่าของพี่อีก เริ่มเลย ไหนปลาดาวเหมียวเหมียว
นี่ค่ะแม่ แต่ไม่รู้มันตายอย่าง มันเป็นรูปห้าแฉกอะแม่ใช่ปลาดาวไหมคะ
เฮ้ยเหมือนจะใช่เลยอะ
ใช่สิ
แต่มันไม่ใช่ปลาดาวแบบที่นี่เคยเห็นอะ
ใช่เป็นปลาดาวไม่มีสี หรือเป็นหนวดปลาหมึก
เพราะว่าที่นี่เคยเห็นมันเป็นใหญ่ๆแบบนั้น
อันนี้เบบี้ไง ปลาดาวจริง
เบบี้ดาว
ๆคิดว่าเขาตายยังหรือว่ายัง
เขาไม่ตายหรอก เขาซ่อนตัวแหละคิดว่า
ก็คือเสียง
โลกเรามีสิ่งสวยงามมากมาย
เสียงกระดูกกรอบแกรบหรอ
อือฮึ เฮ้ยปลาดาวเบบี้ นี่ไงมีหลายตัวแต่มันไม่ใช่ปลาดาวที่นี่เคยเห็น
มีหลายตัวเลย เป็นไม่ใช่สีสันใช่ปะ
ใช่
แต่เขาก็คือปลาดาวนะ เห็นไหมนี่เขาไม่ได้ตายหรอกเขาเพราะว่าเขามูฟมาจากตรงนี้เห็นรอยจากนี่มานี่เห็นปะ
อ้าวเขากระโดดเหรอ
ไม่รู้สิทำไมมันมาเป็นรอยๆอย่างเงี้ย มันกระโดดเหรอมันก็ต้องคลานปะ
แล้วทำไมมันคลานได้แบบ
มันอาจจะนอน
อ๋อนอนนาน
นอนแหมะอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินยกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหายใจ เมื่อกี้มันเปิดปากว้าว ฉันกลัว ไม่ใช่เป็นปลาหมึกพ่นหมึกใส่นะ
โอ้ยเต็มเลยตรงนั้นก็มีนั่นน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน ไหน
เนี่ย
เออปลาดาวเต็มเลย มันเป็นพี่น้องกันด้วยหน้าตาเหมือนกัน ปลาดาวเต็มเลยอย่าเหยียบน้องนะ
อืมนั่นดิเมื่อกี้ก็มองไม่เห็น
เขาเดินดูทุกอันเลยเขาเขากลัวเหยียบ เออจริงด้วยมันนอนแหมะ แหมะนานๆปุ๊บแล้วมันค่อยยกขา
อืม
อุ้ยเกือบเหยียบ ปลาดาว นี่เยอะแยะเลยอ่ะ
นี่คือที่พักของเรา ป่ะ เราไปสำรวจกันต่อ
เดินตรงไหนดี เดินหาด ไปซื้อยากันยุงด้วย
อุ้ยปลาดาวเต็มเลยอ่ะ
จริง
ให้ผมถือ
ผมเอาอะไร
ถูกใจ
อุ๊ยผมทำไม่สวย ว้าว
ดึงเข้ามาเลย
ว้าว ว้าว
โอ้พี่อุตส่าห์จะโชว์ความยาวของชีส นี่
นี่
หรือว่าพิซซ่าแบบนี้เขาต้องไม่ปรุงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ปกติคือถ้าแบบ original เขาจะไม่ใส่ซอสแล้ว
หรอไหนขอชิม
เขาเขาจะกินแบบ ไหนกินแบบ original
อืม
อร่อยอยู่แล้วปะ
อืม กลิ่นหอยเหมือนตอนที่เราไปกินที่ภูเก็ต อร่อยแป้งกรอบ
อร่อยอยู่แล้ว
อร่อยอยู่แล้ว
เยี่ยม
แต่มันคือ ไข่หรือไม่ไข่ก็ได้
เขาใส่ใบไม้แล้วกัน
โอ้ปลิวหมดเลย
ไม่เป็นไร
ใช้ช้อนดิ
ไม่เป็นไรมันได้อยู่
ใช้ช้อน ใช้ช้อน
ไม่เป็นไร อ่ะใส่นี้หนึ่ง อืมหอยอร่อยอ่ะ
ของชิ้นนั้นเลย
หรอ
ใช่มันเป็นกลิ่นแบบ มันหอยอะไรวะ
หอยตลับ
เออ มันหอมแบบ
โอเคนี่ยืนก็ได้ แค่ยืนก็ได้